สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใครๆก็เข้าครัวเหมือนเช่นเคยครับกับผมเชฟปูวันนี้เมนูที่น่าสนใจที่สุดในโลกได้มาถึงแล้ว ทำง่ายๆแต่อร่อยได้เรื่องเมนูนี้มีชื่อว่า ผัดหมี่ฮ่องกงครับ ก่อนอื่นเหมือนเช่นเคยเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อน สักครู่ครับ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของผัดหมี่ฮ่องกงเริ่มต้นที่ เส้นหมี่ฮ่องกง หรือเส้นหมี่ซั่วทั่วไปนั่นแหละ เนื้อปู แต่วันนี้เรามีกรรเชียงกับก้ามก็มาใช้ เห็ดหอม ถั่วงอก กระเทียมเจียว กุ้ง แฮมอันนี้พิเศษมากเพราะว่าเป็นสโมกแฮมเป็นแฮมลมควัน ต้นหอมหั่นท่อน ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม น้ำมันงา เหล้าจีน เกลือ พริกไทย และกระเทียมสับ แน่นอนที่สุดสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดกว่านี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรา ที่ food travel dot t v เอาละครับเริ่มต้นขั้นตอนแรกของผัดหมี่ฮ่องกงก็คือตั้งน้ำให้เดือดก่อนเดือดจัดๆแล้วก็เอาเกลือใส่ลงไป หลังจากนั้นเดี๋ยวรอให้มันเดือดจัดแป๊บหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นเราเอาเส้นหมี่ใส่ลงไปครับ ลวกจนนิ่มได้ที่ เอาละครับตอนนี้เส้นเรื่องเริ่มสุกแล้ว บอกไม่ได้ว่าใช้เวลากี่นาทีแต่บอกได้ว่าดูยังไง ต้มไปแล้วนะครับ อยากรู้ว่าสุกไม่สุก ชิม อืมเส้นนิ่มใช้ได้แล้วหลังจากนี้นะครับเราจะเอาไป พักเอาไว้นะครับโดยการที่ทำให้เส้นเย็นก่อนเปิดน้ำไหลผ่าน แล้วเดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากลวกเส้นแล้วเราจะมาลงมือผัดกันเลยนะครับก่อนอื่นตั้งกระทะให้ร้อน ร้อนเสร็จแล้วใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เราใส่ในส่วนของกระเทียม แล้วก็ แฮม เห็ดหอม ผัดจนหอมก่อน โอ้ลืมไปมีกุ้งด้วย อืม ใส่กุ้งลงไป เอาละครับหลังจากที่เห็นแล้วว่ากุ้งนั้นเริ่มสุกครับผมก็จะ เร่งไฟให้แรงระหว่างนี้นะครับถ้ากระทะแห้งมากเกินไปคุณผู้ชมสามารถจะเติมน้ำมันลงไปได้เรื่อยๆนิดหน่อย กุ้งเริ่มสุกแล้วผมปรุงรสเล็กน้อยด้วยพริกไทยป่นก่อนเลย แล้วก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยครับ กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยทีเดียว ตามด้วยเหล้าจีน ผัดจนเหล้างวดฮะ หลังที่เหล้างวดแล้วใส่น้ำมันงาลงไปเล็กน้อย อ่าตอนนี้นะครับผมพักส่วนผสมเอาไว้ พักส่วนผสมไว้ก่อนทำอย่างรวดเร็วกระทะเดียวกัน เติมน้ำมันลงไป เล็กน้อยครับ กระเทียม ใส่ในส่วนของเส้นหมี่ฮ่องกงไปครับ คั่วให้เส้นหอมเลยนะฮะ เวลาเราคั่วเส้นใช้ในส่วนแหลมของเจ้าตัวไม้พายเนี่ยครับหรือตะหลิวก็ได้คั่วให้หอม เติมมันนิดหน่อย ปรุงรสด้วยพริกไทย ผมจะปรุงรสบางๆด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ อย่าลืมว่าตอนที่เราต้มเส้นหมี่เนี่ยเรามีเกลือใส่ลงไปในน้ำด้วยฉะนั้นเส้นเส้น บะหมี่ฮ่องกงเนี่ยก็จะมีรสชาติเค็มอ่อนๆอยู่แล้ว เอาละครับหลังจากที่ปรุงรสเสร็จแล้วผัดจนทั่ว นะฮะผมก็จะเติมในส่วนของ น้ำมันงาไปเล็กน้อย และ ถั่วงอก เร่งไฟให้แรงครับ ผัดให้เข้ากันและเติมส่วนผสมแรกที่เราผัดแล้วลงไป แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ เอาละครับเสิร์ฟหมี่ฮ่องกงนะครับโบราณเขาถือว่ามันเป็นอาหารมงคลฉะนั้นเนี่ยห้ามทำเส้นขาด เด็ดขาด เพื่อเอ่อแสดงให้เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะ เพื่อที่จะ ทำให้ ชีวิตเรายืนยาวเหมือนเส้นหมี่ฉะนั้นจำเป็นจะต้องกินอย่างนี้เลย แล้วก็รสชาติเนี่ย ถึงแม้ว่าจะ ปรุงรสไม่เยอะนะครับแต่ว่า เรานำเส้นหมี่เนี่ยไปคั่วจนหอมหวน กินเข้าไปแล้วรับรอง จะลืมทุกเส้นหมี่ฮ่องกงที่เคยกินมาเลย นี่ มีแฮมด้วยเทคนิคก็อยู่ตรงที่คุณผู้ชมเอาน้ำมันที่ผัดพวกแฮมผัดกุ้งเนี่ยมาผัด เอ่อเส้นหมี่ต่อโดยใช้กระทะใบเดิมฉะนั้นระวังด้วยตอนแรกๆอย่าทำให้มันไหม้ นะครับ มีกุ้งมีเห็ดหอม ครับแล้วก็ที่สำคัญผมจะโรย หน้าด้วย ต้นหอมนะครับที่หั่นเป็นท่อนเอาไว้หรือคุณผู้ชมจะผัดรวมไปเลยก็ได้แต่เพิ่มว่าเดี๋ยวผมต้องไปถ่ายรูปนะครับมันจะสลดซะก่อน มีปู นี่มาแล้ว เนื้อปู แต่งเพื่อความสวยงามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูผัดหมี่ฮ่องกงง่ายใช่ไหมนะครับคุณผู้ชมลองทำทานดูนะครับถึงแม้ว่ามันจะง่ายแต่ผมรับรองได้ว่ารสชาตินั้นอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดเหมือนเช่นเคยคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี สำหรับวันนี้ผมเชฟปูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ